ดีค่ะ เพราะว่าอย่างน้อย เราจะได้ manage กิจกรรมในห้องได้ให้เข้ากับเด็กหลาย ๆ คน เพราะว่ามันก็ปัญหาเรื่องของเด็ก ชอบเรียนไม่ชอบเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความแตกต่างในห้องมันมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าใจเราจะสามารถแบบอ๋อกลุ่มนี้เขาชอบเรียนแบบนี้นะ กลุ่มนี้เขาเรียนแบบนี้นะสไตล์เขาไม่เหมือนกัน
การเข้าใจเด็กนักเรียนนะคะก็คือ ถ้าเราเข้าใจเด็กแล้วอะค่ะเราสามารถที่จะหาวิธีการสอนนะคะที่แบบว่าเข้ากับเด็กวัยนี้ค่ะได้แล้วสอนยังไงเด็กจะสนุกไปด้วยกับเราอะค่ะทำให้เขาไม่เครียดแล้วเขาก็อยากเรียนกับเราจริงๆไม่ใช่แบบว่าเขานั่งเรียนแล้วก็แบบครูคนนี้เหมือนยักษ์เลยเด็กก็จะแบบไม่อยากเรียนเนี้ยค่ะ
ก็เช่นกันค่ะ ถ้าเรารู้ว่าเขาเป็นเด็กสไตล์ไหนนะคะ ทั้ง4สไตล์เนี่ยเรา สามารถเข้าใจว่าเขาเป็นแบบไหนเราก็จะส่งเสริมให้เขา ทำในด้านนั้นเนี่ยให้มันดีขึ้นไปอีก คือเราไม่ต้องไปบังคับเขาอย่างเงี้ยค่ะว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้ ให้เขามีความสุขในสิ่งที่เขาเป็นค่ะ
การเข้าใจนักเรียนเหรอคะก็จะสามารถส่งผลให้เรา ไปทำการจัดรูปแบบของการเรียนรู้หรือการจัดกิจกรรมอะค่ะเพื่อส่งเสริมศักยภาพของนักเรียน เพราะว่านักเรียนแต่ละคนในห้องเรียนนะคะจะมีความแตกต่างของแบบแต่ละคนอยู่แล้วค่ะ ถ้าเราเข้าใจในจุดนี้เราก็จะสามารถจัดกิจกรรมหรือรูปแบบการที่เราจะสื่อสารให้นักเรียนมีความเข้าใจ
อยากให้รู้เหมือนกันเพราะว่านั่นแหละเราจะได้เข้าใจกันนะคะ ในมุมมองของครูเนี่ยเรามองเด็กเราก็มองแบบนึงเนาะในมุมมองของคุณพ่อคุณแม่เขาก็มองลูกเขาแบบนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเข้าใจแล้วเรามาจูนเจอกันระหว่างคนสามกลุ่มคุณพ่อคุณแม่คุณครูแล้วก็ตัวเด็กเนี่ยมันจะทำให้เราเข้าใจเด็กมากยิ่งขึ้น เปิดโอกาสหรือว่าสนับสนุนศักยภาพในตัวเขาได้มากยิ่งขึ้นนะคะ
อยากให้รู้ค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยคุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ้าเขาได้รู้จักตัวตนตัวเองนะคะ เขาก็จะได้รู้จัก ลูกของเขาด้วยนะคะ ก็คือมันจะทำให้เขาใช้ชีวิตนะคะในสังคมนะคะ ได้อย่างมีความสุข
อย่าค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ก็มีประโยชน์มากๆเลย อย่างตัวเราอ่ะเรายังไม่เข้าใจตัวเราตั้งแต่แรกเลยอ่ะถ้าผู้ปกครองเข้าใจลูกเข้าใจตัวผู้ปกครองด้วยเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย เพื่อได้มาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทั้งตัวเด็กตัวผู้ปกครองนะคะมันจะเป็นสิ่งที่ดีเลยค่ะ
ก็ดีค่ะอย่างน้อยการที่เรารู้จักตัวเองเนาะเราก็มันง่ายต่อการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็ง่ายต่อการที่เราจะไปเจอกับคนรอบข้างนะคะ ว่าเขาเป็นยังไงเข้าใจมากขึ้นกับการที่ว่าเฮ้ยทำไมเขาเป็นแบบนั้นทำไมเราเป็นแบบนี้มันคือความแตกต่างเราไม่เหมือนกันนะคะเราเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้น
การเข้าใจตัวเองนะค ก็คือเหมือนแบบว่าทำให้เรารู้อะค่ะว่าตัวเองเนี่ยจุดด้อยของตัวเองคืออะไรแล้วก็จุดแข็งของตัวเองเนี่ยคืออะไรนะคะแล้วก็เราจะปรับปรุงตัวเองยังไงนะคะแล้วพอปรับปรุงแล้วเนี่ยเอาไปใช้ยังไงได้อีกนะคะในชีวิตประจำวันของเราค่ะ
การที่เราเข้าใจตัวเองนะคะก็จะทำให้เรารู้จักตัวเองตัวตนของตัวเองมากขึ้นทำให้เราอยู่ใช้ชีวิตในสังคมการงานเพื่อนร่วมงานหรือว่าในครอบครัวของเราเนี่ยใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้นค่ะ
ก็จะทำให้เราสามารถถ่ายทอดไปถึงการเข้าใจของคนอื่นด้วยค่ะ อย่าง เราเป็นครูใช่ไหมคะ ถ้าเราเข้าใจตัวเองว่าเราแบบมีจุดหมายปลายทางแบบไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ ที่เราจะส่งผลไปถึงนักเรียนได้ด้วย ก็จะทำให้เราสามารถเข้าใจผู้เรียนได้ด้วยค่ะ